ช่วยศาสตราจารย์สองมือนันทขว้างนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายการใช้งานนะครับของตัว Master Twin Clearing Station นะครับก็เอาไว้สำหรับการรับของกลางนะครับเพื่อป้องกันการปืนลั่นหรือว่าเอาไว้เคลียร์ปืนนั่นเองนะครับตัว Clearing Station นั้นเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเนี่ยให้วางตั้งพื้นนะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ครับเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ เวลาเคลื่อนย้ายอพอได้ตำแหน่งที่แล้วเราก็สามารถล็อกตำแหน่งมันได้ อ่าอันนี้ก็มั่นคงแล้วนะครับและเมื่อต้องการที่จะเคลื่อนที่เราก็ปลดเบรกมันขึ้นทั้งสี่อัน ก็สามารถเคลื่อนย้ายมันได้นะครับโอเค เมื่อ มีการลั่นของปืนนะครับกระสุนก็จะถูกกักเก็บไว้ ใน ตัว Clearing Station นะครับ และเมื่อเราต้องการที่จะ นำหัวกระสุนนะครับที่ลั่นออกเราก็สามารถใช้เครื่องมือขัน ตัวสกรูนะครับขนาด เอ็ม หก สองตัวนี้ออกเพื่อเปิดฝาและสามารถที่จะ เก็บตัวหัวกระสุนเนี่ยที่ลั่นออกมาได้นะครับโอเค ต่อไปก็จะเป็นศาสตร์การสาธิตนะครับ ในการเคลียร์ปืนในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะฮะว่ามีการลั่นของปืนนะครับก่อนที่จะเคลียร์ก็ เบรก ตัว station นั้นให้มั่นคงก่อน โอเคนะครับอ่ะผมกับเชิญครับ เบื้องต้นก็จะเป็นปืนสั้นก่อนนะครับ
พร้อมครับ
อ่ะโอเคครับ ต่อไปก็เดี๋ยว ทดสอบปืนยาวต่อเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าหัวกระสุนนั้นเป็นยังไง
พร้อมครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว หัวกระสุนที่ลั่นไปแล้วเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เปิดตรงไหนดูนะครับอ่ะตากล้องเปิดตรงนี้ เมื่อ เราต้องการเอากระสุนออกนะครับเราใช้เครื่องมือก็เป็น hexagon hex key นะครับ hexagon key ไขน็อตหกเหลี่ยม สองตัว ออกครับ อ่าน็อตออกแล้วก็เปิดฝาออกนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือ เหลี่ยมหัวกระสุนออกมา ตัวหัวก็จะแบนนะครับแบนมาก หัวกระสุนตัว เอ็ม สิบหก นั้นเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับอาจจะ
แตกเป็นฝุ่นไปแล้วครับ
แตก <laughs> อาจจะแตกไปแล้วครับ อ่าโอเคครับ
อืม
เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะ ก็เป็นอัน จบ โอเคครับขันกลับเข้าไปณตำแหน่งเดิม ให้พอตึงมือนะครับอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ โอเคครับก็ขอจบการสาธิตการใช้งานตัว Master Twin Clearing Station Model ห้าจุดห้าหก เจ็ดจุดหกสอง แต่เพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ